ต้มจับฉ่ายนะวันนี้ มีโขลกกระเทียม รากผักชีแล้วก็พริกไทยนะสามเกลอ สามสหาย ใส่แบบหอมๆชุดๆเลย เอาโขลกหยาบๆนะคะ วันนี้ไม่ใช่สามชั้นเลยจ้ะ ใช่กระดูกหมูกับ เล้ง ลูกชายเขาอยากกิน ไม่อยากให้ใส่สามชั้นครับ กำลังเข้าฟิตเนสกันอยู่ตอนนี้ เขากำลังดูแลหุ่น โอเคแล้วก็หมด ทุกคนจ๋าวันนี้ฉันไม่ให้เห็นตอนฉันปรุงรสนะฉันใส่ซีอิ๊วดำรสดี ชูรสน้ำตาล แล้วก็เกลือลงไปจ้ะ ปรุงรสระดับหนึ่งวันนี้ฉันจะลองทำแบบ ที่หลายๆคนมีหลายคนแนะนำว่าเอาผักลงไปผัดเนี่ย เขาบอกว่ามันจะ ทำให้อร่อยอีกแบบหนึ่งจะลองดู ก็ต้องทยอยคัดเอาเพราะว่ามันเยอะ ลองลงไปคัด ก็ให้มันสูนๆนี่แหละ เราทยอยใส่อีก <laughs> ลองดูโอ๊ย ไม่ได้ไม่ได้เสียดายเลยมันได้ยังไงเนี่ย กระโดดออกได้ยังไงจ๊ะลูก นี่ไม่ยอมนะ ทำกระทะไม่น้อยไม่เป็นละ โอเคเดี๋ยวมาดูต่อนะท่านเด้อประมาณนี้ สีสันสวยงามทุกคน ฉันเอาผักลงไปผัดแบบหลายๆคนแนะนำนะ ลงไปผัดมันก็จะโสนผักมันจะโสนระดับหนึ่งอ่ะ นี่เดี๋ยวปล่อยให้มันเปื่อยเลย เคี่ยวให้เปื่อยลูกชายก็บอกชอบกินเปื่อยๆส่วนแม่เนี่ยชอบกินผักกรอบๆแบบไม่เปื่อยมากเพราะแม่ฟันดีไง <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูตอนเซตอีกทีหนึ่งนะ มา